สวัสดีครับ ครูและเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมชื่อนายสิรวุฒิ หงษ์หินม.6/7 เลขที่ 11 นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องศาสนาอิสลามนะครับ ซึ่งเป็นศาสนาสำคัญของโลกเลยนะครับ
ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เน้นความศรัทธาต่อพระเจ้าองค์เดียว คืออัลลอฮ์และสอนให้มนุษย์ดำเนินชีวิตด้วยความสันติ เมตตา และยุติธรรม
ประวัติความเป็นมาของศาสนาอิสลามนะครับ ศาสนาอิสลามเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1,400 ปีก่อนที่เมืองมักกะคาบสมุทรอาหรับ โดยมีรากฐานมาจากการนับถือพระเจ้าองค์เดียว และค่อยๆ แพร่หลายไปยังทั่วโลกนะครับ
ครับศาสดาของศาสนาอิสลาม คือท่านนบีมูฮัมมัด ผู้ได้รับโองการจากอัลลอฮ์นะครับ ผ่านทางทูตสวรรค์ ยิบรออิล และทำหน้าที่เผยแพร่คำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่มวลมนุษย์
สัญลักษณ์ของศาสนาของอิสลามคือ ดวงจันทร์ เสี้ยวและดาว ซึ่งหมายถึงแสงสว่างและการนำทางที่พระเจ้าประทานพรให้แก่มนุษย์นะครับ
สถานนะครับ สถานที่สำคัญของศาสนาอิสลามคือมัสยิด ซึ่งเป็นที่สำหรับละหมาดและประกอบศาสนกิจร่วมกันของมุสลิม
หลักธรรมสำคัญของศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามมีหลักสำคัญคือ หลักศรัทธาหกประการ เช่น การศรัทธาต่ออัลเลาะห์ มลาอิกฮ์และวันสิ้นโลก และหลักปฏิบัติห้าประการ เช่น การปฏิญาณตน และการละหมาด การจ่ายซะกาต การถือศีลอด และการทำฮัจญ์
หมายสูงสุดนะครับ จุดหมายสูงสุดของมุสลิมคือ ได้การเข้าสู่สวรรค์หรือจันยา หลังจากสิ้นชีวิตนะครับ
คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลามคือ อัลกุรอาน ซึ่งเป็นคำสอนของอัลเลาะห์ที่ประทานแก่มนุษย์ พิธีกรรมนะครับ พิธีกรรมที่สำคัญในศาสนาอิสลามได้แก่ การละหมาดห้าเวลา การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และการทำฮัจญ์ที่นครมักกะฮ์อย่างน้อยครั้งในชีวิต
บทสรุปนะครับ โดยสรุปศาสนาอิสลามคือศาสนาแห่งความสันติ ที่สอนให้มนุษย์ศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว และดำเนินชีวิต
ขอบคุณคุณครูและเพื่อนๆ
ด้วยความดีงามที่รับชมการนำเสนอของผมนะครับฝากข้อคิดว่า
ทุกคน ขอ นะครับ
ศาสนาคือนำทาง ไม่ใช่ ศาสนา คือทางนำแห่งสันติ และความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นะครับ
ขอบคุณครับ ที่รับชม ผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม ในวันนี้นะครับก็คือ ถึงพี่เป็นอาบังแต่พี่ก็มีตังเปย์หนูนะจ๊ะ